ดัง ดังวัว เห็ดมาเห็ดเอียงครับ จมูกวัวครับเขาเอิ้นเอียงสารดังที่มันครับ นี่ครับ กรอบกันปั๊บมาครับพี่น้องทุกท่าน ปาดเถอะ ผมต้มเอา ครับเผาเผาแล้วมาต้ม เหนียวนึบเหนียวนึบ ปั๊บ เอ้ยว่าเห็นจ่อยพี่ สวัสดีครับ เอาจ่าพัสพาสีครับ จมูกวัวครับนี่เครื่องหนึ่งครับ หั่นไว้แล้วเครื่องหนึ่งนะครับ เห็นปะ เออพอดีนะครับ เจ้า เจ้าดีครับ เจ้าดีใส่เพียกันแหละ มาครับ อืม เผา เผาเอา เผาแก๊ส เผาแก๊สแล้ว ล่างล่าง ต้มเลย อืม จะนุ่มดีเลยครับ หมูว่า น้ำ น้ำต้ม อือฮึ พอหลงคอนะ ก่อนที่ใส่เขา ต้องเอา อีกน้อยหนึ่ง สินบอกครับ สืบสานงานศิลป์ครับ บอกว่าหลาย แต่พอได้บอกน้อยครับ ตรวจ ปั๊บ เอานี่ ถึงใจ แก้แก้ถอนถอนครับ ปีไม่ก็ก็คือว่าครับกินแล้วก็อยู่บ้านครับ กฎหมายมาใหม่คือว่า เมาแล้วขับ ติดคุกหนึ่งเดือนแล้วก็ ปรับหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับก็อยู่บ้านครับผมก็กินแล้วก็จะอยู่บ้านนี่นะครับ ไม่ยงไปครับ อืม บ่ เหนียวดีอ่ะเนาะ อืม เหนียวดี ใช้ได้อยู่ นะครับ
พ่อแม่พี่น้องกำลังมาเรื่อยๆเด้อ ช่วงนี้กำลังมาเรื่อยๆโอ้ เป็นดีอยู่คอยไปคอยมา
โดยตุกฉันไปตุกแลนในบ้านครับ
เดี๋ยวนี้สิรอพ่อแม่พี่น้องอยู่อีกแค่เกิน
ฉันที่ประกาศอยู่นี่เป็น
สามโมง เออสามโมงเช้านี่เออกรรมการเพิ่นก็
เขาประกาศรวบรวมเหตุบุญกลุ่มเขาไงครับ
มีธุระ จำเป็นออกไป
หมู่บ้านครับ รวบรวมเขาออก
เออนี่มาเรื่อย
ตามจิตศรัทธาแล้วก็
ถูกได้เพิ่นเที่ยวมาโอ้ออกสามพันเลยอยู่เพิ่นว่าให้บุญมื้อนี้
นำเงินมาพัฒนา
เออเบิ่งแล้ว
หมู่บ้านบางส่วง ครับ เป็นเนื้อเลยนะ ยำดีเลยครับเหนียวหนึบ มันดำๆผมต้มที่น้ำมะขาม กับกูดขนบ่หล่อนมาเลย แต่ก็กินได้ เผาเลย นี่เกลือ ต้มส้ม อ่าดีไหมนี่ครับ มันได้กระแซบดอกแต่เป็นงัว จุ่มเจ้า เจ้าเจ้ายีเจ้าเพียเลย งัดเข้าไป อืม เหนียวนุ่ม ยี่แม่ก็จะได้ตับไก่ซอยแซ่ละผมว่า แซ่บดี อื่นก็เพราะปานนั้นแหละครับ เมนูผู้สาวเนี่ยก็ยำกับเนื้อย่าง ได้มาแต่น่าเสียกเลยครับเนี่ย ดังเขาเขาเขาออกให้ดี ผ่านไปพอดี อืม ผักกับจุ่มเจ้าจะผัก มันก็มีรสชาติ <laughs> เอ้า นี่เบิดต้น เบิดปลาอีกตัวเดียว อืม อืม เปล่าน้ำ ย่านแต่บ่ได้เฮ็ดอืม
เออพี่น้องฮอกำลังมาเรื่อยๆเยอะมาเถอะพี่น้องเลยเออประมาณประมาณสามโมงเนี่ยกรรมการเพิ่นก็สิ มีหน้าที่ไปธุระต่างหากหลายอย่างหลายแนวเออเดี๋ยวนี้กำลังรอของให้พี่น้องอยู่
อืม
สามโมงกว่าเนี่ยก็เออสิรอของพี่น้องอยู่
บ่ต้องไปขูดออกมันดีหลายหรอก
ขอเชิญเจ้าของพี่น้องเลย
อืม
เออบุญปีใหม่ของ
ยำไปยำมามันอยู่ในท้องเบิดแหละ
ปีหกแปด
โอ้ยครับ
สิฮอดแล้ว
บุญกุ้มข้าวใหญ่
สองสามมื้อนี่ก็ฮอดแล้ว
กับปีใหม่ใส่พอดีครับ
ปีหกแปดเออขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเด้อ ต่อมือนี่ทีนึงเออแต่ว่าถ้าได้แบบมือเนี่ยเออ นี่มือนึงนี่ละเออเอาต้องนี่
อืม อืม จับอันนี้ตัว นุ่มเลย อืม หลบหน่อยพระเอกมา หลบหน่อยพระเอกมา ปาด ลายเงา หรือลายสั่น ว่าลายเงานี่ดีกว่า อ่า ต้มแต่ไปย่างมันเป็นไง เดี๋ยวดังไฟย่างที่มือครับ ย่างแบบ เนื้อพุ่นละวะเพราะมันย่างนี่ครับ ปึ๊บ นี่ ปั๊บ กับแก้มมาแล้วครับ แมน จังวะเย่ นี่กระดูกอ่อนตัน ยามปวดปวดแล้วกระดูกอ่อนแต่ว่า ต้องพูด เข้ามาตรฐานนะครับ ซาๆไป เล่นๆคุยกันไปน้ำครับบอกกันให้พร้อมครับ อืม
ครับขณะนี้พี่น้องลูกหลานเฮาก็ได้มาร่วมบริจาคเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ว่าหันกับนี้พ่อประดิษฐ์บรรยงครับหนึ่งร้อยบาทนะครับแม่วันเพ็ญกองกองจำปีหนึ่งร้อยบาท แม่บานเย็นปะโตพยังข้าวเหนียวหนึ่งถุงเงินสามร้อยบาท แม่ยุทธนาเฉลิมแสนข้าวเหนียวหนึ่งถุงเงินหนึ่งร้อยบาท
อืม
พอสมปะทุมโซ่ เงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืมเออ
แม่ยายตุ่น เล่านอกข้าวเจ้า
เป่งๆบ่บาด
หนึ่งถุงเงินหนึ่งร้อยบาท
เป็นไงครับทั้งบุญทั้งบ้านเฮ็ดบุญเฮ็ดเงินนี่บ่ครับผม
แม่คำพันธ์ หาสมบัติ ข้าวเหนียวหนึ่งถุง
ตอนนี้ไงเลยบ่
เงินหนึ่งร้อยบาท
ไหวบ่ล่ะเบ้าจ๋า
พอหลัน นะครับพอบัวหลันเก่งคุณทศเงินหนึ่งร้อยบาท แม่สุมณีดวงขันเพชรเงินแปดสิบบาท แม่คำตันพบนอกเงินหนึ่งร้อยบาทแม่ยายเลี้ยนเยี่ยงโฮมเงินหนึ่งร้อยบาท แม่คำผางสีหามาศข้าวเหนียวหนึ่งถุง เงินหนึ่งร้อยบาท แม่ตุสุรโสข้าวเหนียวหนึ่งถุงเงินหนึ่งร้อยบาท คุณพ่อกิติชัยท่องใบเงินหนึ่งร้อยบาท แม่พรสิริพรพักหารเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท พ่อสงวนอนารักษ์ข้าวเหนียวหนึ่งถุง เงินหนึ่งร้อยบาท แม่สุภักดิ์เพาะไทยสงข้าวเหนียวหนึ่งถุง แม่ตุนศรีหามาศเงินหนึ่งร้อยบาท แม่วินยูกาดขุนทดเงินหนึ่งร้อยบาทแม่ลำพันธ์เล่านอกเงินหนึ่งร้อยบาทแม่ณัฐการศรีหามาศเงินหนึ่งร้อยบาท
อืม
คุณอารยาศรีหามาศเงินหนึ่งร้อยบาท พอทยศ แหวนศรีจันทร์ ข้าวเหนียวหนึ่งถุงเงินหนึ่งร้อยบาทพ่อวิเชียรพิงไทยสงฆ์เงินหนึ่งร้อยบาทแม่ชลจิตอ่อนเฉลียงข้าวเจ้าหนึ่งถุง พ่อสงวน แม่สงวนพงพุทธาเงินสามสิบบาท แม่กุหลาบ
มันสิไปไส
สุวรรณเงินหนึ่งร้อยบาท
มันก็แซ่บตัวเดียว
พ่อเอี่ยมบุญดีข้าวเหนียวหนึ่งถุงเงินหนึ่งร้อยบาท
เนี่ย บ้า มาครับ ว่าเนี่ย
แม่ประยงบุตรีข้าวเหนียวหนึ่ง
ฟังเพิ่นประกาศไปนำเว้ากันไว้พร้อมมีเสียงดังเลยครับบัดนี้
เงินหนึ่งร้อยบาทแม่เป๋งคนรู้เงินหนึ่งร้อยบาทแม่เตียงจำปามูล
จะ เอ้ยเพิ่ม เอ่อ นั่นนะครับเด้ออย่างที่ว่าครับได้นี่เข้าไปแล้วมันก็เว้าดูครับอืม
ข้าวเจ้าหนึ่งถุงเงินหนึ่งร้อยบาท
คันว่าเนี่ยเป็นของปลอม
แม่สามัญพ่อผู้วิรศิลป์วรเดชนายนาข้าวเหนียวหนึ่งถุง อาจารย์ลักษณ์ศรีหราช เราเป็นข้าราชการบำนาญจากอำเภอบัวใหญ่นะครับแล้วก็ร่วมกับ คุณกนกรักสวนสิงห์ นะครับอัยการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นได้มาร่วมบริจาคนำหกร้อยบาท แม่จำปีสุภักตะนะครับหนึ่งร้อยบาท
เป็นไง
พอโอภาสแม่สถิตสว่างชุ่ม ข้าวเจ้าหนึ่งถุง แม่สว่างลุยสงหนึ่งร้อยบาทแม่ละมุนเทพละแสงสองร้อยบาท
สิไปใส่เสีย <laughs> ของหอมดีอ่ะเนี่ย
พอบุญทรง มูซี นะครับห้าสิบบาทขอขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อกำลังทยอยมาเรื่อยๆ
อ่า
พี่น้องที่ผู้ใดที่ ยังมีเวลาหรือว่ายังมีโอกาสพอสิมายุคมือนี้ก็
เนี่ย
ทางคณะกรรมการก็ยังรอเราอยู่ครับเด้อว่าหันคนนี้ด้วยระหว่างสามโมงว่าซั่น
ไงเหยียบซ้ำมือผมเลยครับเนี่ย เอาไว้ลองมึงลองอีบดเบิ้งอีบดได้ปะ
เลิกเด้อว่าซั่นนะครับก็เหลือเวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับจะสิรอพี่น้องอยู่นี่ละนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่ได้มาร่วมนะครับ
อันนี้มันสุกเนาะ
เพราะว่าที่เป็นทั้งคนใหญ่นะครับอาจารย์ลักษณ์และก็ อัยการ กนกนะครับเพิ่นก็ได้มาร่วมนำเพิ่นเพิ่นมาจากทางอื่นนะครับ แล้วก็แม่สมนึกนะครับแม่สมนึกเทพตาแสงนะครับเด้อ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับ
มันหล่น มันหล่นปาก อืม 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 อืม
เออครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหน่อยหนึ่งทั้ง
อืม
พ่อค้าแม่ค้านะครับทั้งเขียงนะครับ ทั้งบ้านสวงไม้เฮา ทั้งพ่อค้าแม่ค้าเป็นขอให้ประชาสัมพันธ์ให้ได้เด้อว่าท่านว่า
บ่าวจ่าพาเฟีย
ช่วงนี้เพิ่นก็ได้มาตั้งเขียงงัวนะครับ เขียงงัวอยู่ทั้งผู้ละครับ ตลาดชุมชนบ้านสวองหมู่แปดเฮาแล้วก็นอกจากเขียงงัวแล้วก็มีเขียงหมู นอกจากเขียงหมูแล้วก็จะมี อาหารตามสั่งนะครับอาหารตามสั่งเพิ่นจะมาตั้งอยู่หันอีกก็แสดงว่าเริ่มทยอยแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์พี่น้องเฮาหมู่สี่หมู่แปดนะครับเด้อ
อืม
ช่วงนี้ทั้ง ทางตลาดเฮานะครับ
อืม
ถ้าตลาดชุมชนสวองไม้เฮ้านะครับ
อืม
เพื่อที่ตั้งเป็น ตลาดนัดยามมื้อแลงว่าท่านผู้ใดมีอาหารนั้นก็ไปตั้งไปขายหันเด้อครับเด้อไปร่วมกันหันเราบ่ต้องเสียเวลาขี่รถขี่ล่าออกบ้านออกเมืองยากนะครับไปโยหันพี่น้องชาวบ้านเขาก็สิไป
<laughs> อ่า เพิ่นมีสินค้า ที่เป็นตลาด <laughs> ชุม
ใช้บริการโยหันนะครับขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเขาได้รับรู้รับทราบแล้วก็
ชนมา
พ่อค้าแม่ค้าผู้ใด
บอกแล้วปื้มครับหากุดปูมาขายกัน
มีความประสงค์ที่จะไปซื้อไปขายโยหันกับไปร่วมกันโยหันละครับบ่ต้องไปแลนออกบ้านออกเมืองยากเพิ่นก็สิไปหันนะครับขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวแจ้งพี่น้องเฮาเด้อครับเด้อ
อืม ได้ผักกัน กินน้ำเหนือมาโดนอ่ะ
ใช้บริการกันนะครับ
เออ
ขอ
ดีหลายดีหลาย
เชิญชวนพี่น้องผู้ใดอยากใช้บริการทางอาหารการกินยามแลงนะครับเป็นตลาดแลงนะครับตลาดแลงก็ไปหันละครับเด้อ
เห็นแล้วเห็นมองแล้วเห็นมองขายของแล้วว่ะ ด่าแรงบ้านเฮาอ่ะ อ่า หาเห็ดละโงกมาขายอ่ะ บอกทีมงานกันครับเออ สู่เขาบ้านเฮามาเลี้ยงอืม อ่าบ้านตัวบ้านเพื่อน โอ้บอกดูเนาะบอกจานเนี่ย อืม อืม จะโดนหลายก็ย่านเบิ่งบ่เบิด นั่งกินมุบ มุบมืออ่ะ เพิ่นบอกว่าบ้องตัดออกหรอกเออ จะจะยาวหลดไปเนี่ย จำเป็นตัว เอา ไปตัดตอนยังไงมันหย่ำยากๆเบิดเร็วๆแซ่บเด้อครับ กินเป็นกับจำในสองบวกนึงครับบ่หลายครับกินบ่ได้กินแบบ เอ่อหมู ไถน้ำ ป้ากล้วยไปนะครับกินแบบธรรมดา เพราะว่า ต้มนัวมันได้เหนียว อืม เบิดบ่ เบิดบ่ โอ้ย เพิ่นบอกว่า กินเบิดกินเบิดมาเอา ใส่เลย อืม ได้อยู่ มา เนี่ย ดังเป็นดังดังเป็นกิโลมันเนาะ นั่น ก็คืออยู่แล้ว เจ้าก็จะ เข้มข้นแล้ว อืม เอา สู่เขา บ้านเขามันแรง อืม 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 ยำยาก ตัวมัน เหนียวอยู่ จัง จังเลย ไผเป็นไผอ่ะ อ่า เจ้าเป็นข่อยข่อยเป็นเจ้าเจ้าเป็นไผ <laughs> เอา เนอะ เว้ยบอกอย่างว่าชั่ว เออ ที่ลังเรียกตัวหน่อยแล้วเดียว อันนี้กระดูกอ่อนครับ ทำไว้ เมื่อเบิด เวลาก็ล่วงเลยนะ อืม โอเคครับ เบิดแล้วครับ ไปวอลอด เจอกันครับผม